ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ คาบเลขเด็ด หวังได้โชค ชาวบ้านไม่พลาด แห่ขอเลขเด็ด แมวมารวย ใช้ปากคาบ3เบอร์สมใจ อ่างทอง หวังได้โชค ชาวบ้านไม่พลาด แห่ขอเลขเด็ดแมวมารวย ใช้ปากคาบ3เบอร์สมใจ เตรียมเสี่ยงดวง หลังสาวกรุงถูก3ตัวตรง งวดที่ผ่านมา 24 พฤศจิกายน 65 ที่วัดใหม่โคกมะลุม ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ชาวบ้านเดินทางมาขอตัวเลขเสี่ยงทาย จากแมวชื่อมารวย ซึ่งเป็นแมวที่อาศัยอยู่ภายในวัดใหม่โคกมะลุม หลังงวดที่ผ่านมาได้คาบตัวเลขเสี่ยงทาย ให้หญิงชาวกทม ถูกเลขเด็ดจากแมวมารวยมาแล้ว เมื่อชาวบ้านทราบข่าวต่างเดินทางมาให้แมวมารวยคาบตัวเลขเสี่ยงทายกันอย่างคึกคัก ซึ่งนำกระดาษมาเขียนตัวเลข 0-9 จำนวน 3 ชุดใส่ไว้ในพาน แล้วทำการล่อหลอกให้แมวมารวยคาบตัวเลขออกมา และก็ได้อย่างสมใจ โดยครั้งนี้ได้ตัวเลขชัดๆ 449 ก่อนที่ชาวบ้านจะนำไปเสี่ยงดวง จากการสอบถามลุงเปียกวัย 67 ปี กรรมการวัดเล่าให้ฟังว่า มารวยเป็นแมวเพศเมีย สีส้มแซมดำ อายุประมาณ 1 ปี เป็นลูกของเจ้าโทน แมวแม่ตะเคียน กับแมวที่วัด ซึ่งเจ้าโทนเองก็เป็นแมวที่ชอบใบ้หวยให้นักเสี่ยงดวง ถูกกันเป็นประจำ จนเป็นที่โด่งดัง มีแฟนคลับจำนวนมาก และหลังเจ้าโทนตาย กรรมการวัดจึงได้ทำการสตาฟร่างเจ้าโทนไว้ เพื่อให้ชาวบ้านได้ขอตัวเลขเสี่ยงทาย งวดที่ผ่านมามีหญิงสาวเดินทางมาจากกทม ได้ขอเลขเสี่ยงทายจากเจ้าโทน จู่ๆเจ้ามารวย ได้เดินเข้ามาแล้วคาบตัวเลขที่เป็นกระดาษม้วนวางไว้ในพานคาบไปให้กับหญิงสาวจำนวน3ใบ และถูกเลข3ตัวตรง เมื่องวดที่ผ่านมา เมื่อชาวบ้านทราบข่าวก็ไม่พลาดนำกระดาษเขียนตัวเลข พร้อมเดินหาแมวมารวยที่ชอบนอนอยู่ในโพรงต้นตะเคียน ก่อนอุ้มมาให้แมวมารวยคาบเลขเสี่ยงทาย เพื่อนำไปเสี่ยงดวงกันอย่างคึกคัก ทั้งนี้บริเวณวัดใหม่โคกมะลุม มีต้นตะเคียนที่ชาวบ้านนำมาถวายอยู่ภายในวัดจำนวนมากกว่า 50 ต้น ซึ่งมีต้นตะเคียนภายในวัดมากที่สุดกว่าทุกวัดในประเทศไทย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ